ออกกำลังกายอีกแล้ว ไปนั่นคอยแล้วครับผม ทุกทิป โหมาเดินเกือบโลอย่างเงี้ยเหรอพูดจริงปะเนี่ย ขอวีลแชร์ได้ปะ เฮ้ยลืมกรีดอายไลเนอร์ วาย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  ลืมกรีดอายไลเนอร์ตาลอยปะ
พิซซ่ามง
พิซซ่ามีไส้อะไรบ้างเหรอคะ
มีงา มีนม มีน้ำอ้อย
ไม่มีซีฟู้ดเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามบินเชียงใหม่แล้ว เมื่อเช้าเราก็ได้วิ่งออกกำลังกายกันไปแล้วนะคะ เพราะว่านี่ปิ้นไปลองลิปสติกมา เห็นไหมหลักฐานยังมีอยู่เลยอะนางไปลองลิปสติกไงเราก็เลยช้า
สวยๆจะ final call ทุกคลิปไม่ได้นะ
ก็วันนี้จริงๆอ่ะเรามาคาเฟ่ใช่ไหมแต่ว่าคนข้างในเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เสี่ยงดีกว่า เราก็คือมาถ่ายรูปแค่ข้างหน้าที่แบบสถานที่มันโล่งๆแล้วก็เดี๋ยวเราก็ move กันแล้วนะจ๊ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ประตูช้างเผือก เหมา รถไปค่ะ
มันจะเยอะเกิน
เราจะไปตลาดอะไรวะตลาดช้างเผือก อัดกันอยู่เลยเนี่ย
อาจจะคุยกับกล้องนู้นอีกพี่
ฮัลโหล ระวังแขนนะ
ฮัลโหลระวังแขนนะขอบคุณค่ะ ค่ะคือกล้องปลิวไปเลยนะ
ตอนนี้อากาศเย็นมาก อากาศประมาณยี่สิบสองได้สององศา
ขาเหรอ
ให้พูดว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยชงอะไรมา โอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่นู่นบ๊ายบาย เวเข้า ไก่ก็น่ากินเหรอ
หาที่นั่งก่อนเราอะหาที่ลงไม่ได้ก่อน เออหาที่ลงก่อนนะ
เฮ้ยถ้าเราซื้อเดี๋ยวเขาก็หาที่นั่งให้เรา อะไรอ่ะ ซื้อทุกร้านอ่ะ
หาที่นั่งด้วย
ซื้อทุกร้านแม้ร้านละอย่างแล้วนั่งกินเลยเออ
ร้านละอย่างแล้วก็กินรับอะไรคะอาหารตามสั่ง ใครอยากกินผัดไทยทอดไหม
เขาอยากกิน มันมัน ใส่จานจ้ะ เอาเพิ่มไข่ด้วย
เอาจานหนึ่ง
เอามันมัน คนต่อแถวเยอะมากอ่ะ กินนมหมีปั่นไหม เดี๋ยวจะกินน้ำส้ม พ่อมาค่ะ เอาส้มปั่น วันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดช้างเผือกเขาบอกว่ามีเด็ดๆเนี่ยอยู่สองร้านก็คือ ร้านสุกี้นะคะกับ ร้านข้าวขาหมู ซึ่งสุกี้เนี่ยคนต่อแถวยาวมากย้ายโต๊ะไปไหน ก็เลยก็เลยมากินข้าวขาหมูค่ะย้ายโต๊ะก่อนปะ แกะกระเทียมไม่ได้คือปกติเวลาอยู่บ้านใช่ปะ ทุบปึ้งทีเดียวจบ ที่ทุบไม่ได้ไงทำไงดีอะ
อัดค่ะทุกคน อืม โอ้โหมาแล้วด้วยเอาใหม่ได้ไหม คนเราอะ
อืม
ร้อน
อร่อย
ไม่ต้องบอกว่าเผ็ดดิ ขอพริกเม็ดนึงดิ พริกเหนียวปะล่ะ สรุปจานคว่ำจ้ะ
หอยทอด
พี่ปิ๊งกินหอยทอดเลย
อืม
อืมนี่คืออร่อย
ร้อน เราจะพามาดูห้องกันนะคะ ห้องที่เราพักคืนนี้นะ นี่เราก็จะเจออันแรก เจอห้องน้ำนะคะ เป็น shower โอ้ยน่ารักมาก ดูดิ มีรูปด้วยอ่ะ เซอร์ไพรส์มากอ่ะ ทุกคน น่ารักเนาะ ขอบคุณมากนะคะ โอ้ย โรงแรมทำน่ารักมาก อุ้ยมีอีก อืม อักษราเฮอริเทจยินดีต้อนรับคุณชิงและเพื่อนเจ้า ขอให้มีความสุขกับการเข้าพักเนื้อเจ้า น่ารัก <laughs> น่ารักขอบคุณค่ะ อือหือ ทางโรงแรมเขาจัดเตรียมไว้ให้นะคะ กุหลาบเอ่ยใดๆเอ่ย ดีอ่ะ คืนนี้ก็คือเราก็จะมานอนพักผ่อน ใช้เวลาให้คุ้ม ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ผาช่อนะคะ อากาศก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ องศา อีกแล้ว สั่นทุกวัน แหล่งท่องเที่ยวผาช่อ เห็นป้ายยัง
เห็นละ
เออ
มาชอบเป็นยังไง
ผาช่อเป็นผา
ครับ
ไปทางไหนไปทางนี้เหรอ ใช่ป่ะ อ๋อใช่ นู่นไงเดินลง โอ้โห เราต้องไปเก้าจุดอะ ระยะทางทั้งหมด เก้าร้อย เมตร โห ก็เดินเกือบโลอย่างเงี้ยเหรอ พูดจริงไหมเนี่ย เฮ้ย เราต้องเดินทั้งหมดเกือบโลอะ
ไปไหม กลับรถกลับ
บ้า แต่เรามาแล้วนะ
แต่ตอนลงไปอ่ะมันมันโอเคเลยเพราะว่าเราเราอยากไปแต่ตอนเดินกลับอ่ะเราจะรู้สึกแบบมันไกล
ไกลไหมคะ
ไม่ไกลครับ
ล่อซื้อ
พี่เขาบอกไม่ไกล
จะดูเสียง
แต่เสียงคือเหนื่อยแล้วนะ ไป ไปกันเถอะ
เอาอะชิงไม่แขนเรา
ถือบอกเลยแล้ว
หมาอะไรเนี่ย เต็งเต็ง
เฮ้ยลืมกรีดอายไลเนอร์
วาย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 
ลืมกรีดอายไลเนอร์ตาลอยปะ
กลับไปขี่ที่รถ
กลับไปกี่ที่รถไป กลับขึ้นไป
เออ
เฮ้ย
ทรายแป้ง สีเดิมคือสีขาวกับสีเหลือง เอาไปทาหน้าไหม อากาศหนาวจัง ใครไหวไปก่อนเลย ทำไมต้องพาตัวเองมาทรมานด้วยวะถามจริงอยู่ในเมืองดีๆไม่ชอบ
อยู่ในเมืองอะ โควิด
แล้วอยู่เนี่ย
โคม่า
โคม่าจริง เดินจะไม่ไหวแล้วนะ อะไรนะ
บอบอกว่าเก็บแรงไว้หายใจเถอะ
แรงมาก ตื่นแต่หกเจ็ดโมง มาเพื่อให้ทันแสงเช้า แสงเริ่มแข็งแล้วเนี่ย โอ้ยถึงยังอ่ะ ถึงแล้วนะ ถึงผาช่อแล้วนะ ถึงแล้ว ถ่ายสวยสุดตรงนี้
ตรงนี้กับมุมนี้ครับ
มุมนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ด้วยนะครับครับผม
เหนื่อยมากอะมา
<laughs> อาจารย์เหนื่อยตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวขากลับก็สบายแล้วครับที่จริง ถ้าเอารถไปจอดลานจอดสามมันจะเดินง่ายขากลับไม่ต้องขึ้นบันไดตรงนี้ครับ
นี่ไงไปเอารถมาจอดสามไง
ครับผม ครับถ้ามีถ้ามีคนขับรถก็ให้เขาไปรอรับที่ลานจอดสามนั่นก็ได้ครับ
เราก็จะเดินง่าย คนขับรถ
โอ้ดีนะไม่มีคนขับรถเราอะทริปเราไม่มีคนขับรถ
<laughs>
ทริปเราไม่มีคนขับรถ
คนขับรถอยู่นี่
เออ
อืม
ตรงนี้ก็คือเป็นร่องน้ำนะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นแม่น้ำปิงมาก่อนแล้วก็
เบี้ยวหน้าเบี้ยว
คือองค์รวมมันสวยมากนะเว้ย
หินอะยกตัวขึ้น
แต่ถ้าจะถ่ายหน้าคือไม่ได้
ก็เลยกลายเป็นแบบนี้
หน้าเบี้ยวหน้าบูด
อืม
เป็นเส้นทางแบบ เล็กๆ
ตอนนั้นกูไปเดินป่าก็เจอแบบอันอย่างเงี้ยแต่แต่แมงมุมตัวเท่าเนี้ย
สร้างมาประมาณสิบสิบสิบช่วงอายุไข
ดีนะที่เป็นแมงมุม
เป็นจิ้งจก
ตาย ตายอยู่ในป่าเลยแหละ เมื่อกี้จะเข้าห้องน้ำอ่ะ เหมือนแล้วก็คือไม่ไม่กล้าเปิดประตูเนี้ย เหมือนเพิ่งรู้ว่าเออไปเปิดให้
คือทุกเวลาไปเข้าห้องน้ำข้างนอกกับมันอะคือต้องเดินแบบเออมาเนี่ยเดี๋ยวกูเดินให้ก่อนแล้วก็คือต้องหาจิ้งจกให้มันก่อนอะต้องสำรวจให้มันตลอดอะ
คือเราอ่ะ ไม่เราเคยเข้าไปอยู่ทีนึงไง คือเพื่อนอ่ะเข้าไปดูให้แล้วใช่ปะแล้วเพื่อนอ่ะไม่ดูเพื่อนไม่ดูข้างหลังประตู
เพื่อนไม่เห็นไม่ดูข้างหลัง นี่ดูให้หมด
เราก็เข้าไปข้างในเสร็จ พอปิดประตูนั่นแหละจิ้งจกแปะอยู่ตรงหน้า แล้วฉันจะออกไปยังไง
ออกไม่ได้
ฉันก็ออกไม่ได้ แล้วเพื่อนก็คือแบบพอเราโวยวายใช่ไหมเพื่อนจะตีประตูให้ บอกไม่ต้องตี ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวมันกระโดดใส่หน้า
แล้วก็คือรอแบบนานมากกว่ามันจะคลานออกไปอ่ะ อันเนี้ยต้นเนี้ยพี่โบ รองเท้ามันกัด
ทำไมวะ
ทำไม
พองเหมือนแล้ว
กลับบ้านนะลูกนะโอ้ไม่น่าเลย
เล่นอะไรก็บาง เล่นอะไรก็บาง กินคั่วไก่ทะเล สวัสดีมาดิ ใช่ปะ อืมอร่อยอร่อย เป็นคาเฟ่ เพราะว่าเห็นหมา เห็นน้องหมา เขารีวิวกันเยอะไงว่าถ้ามาอาจจะได้เจอนะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ว่าทุกคนมาแล้วจะต้องได้เจอ วันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเจอน้องหมาหรือเปล่า เหมือนถ้าพี่เขาไม่อยู่หรือว่าน้องเหนื่อย ก็จะไม่เจอ แต่ตอนนี้คนเหนื่อยแล้ว คาเฟ่แนวแบบญี่ปุ่น รวมถึงห้องพักเขาด้วยนะ ห้องพักเขาก็จะ เป็นฟีลญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เหนื่อยแล้วอ่ะ รอเพื่อน พึ่งอ่ะ อุ๊ยหนาวอ่ะ อากาศเย็นแล้วขนลุก ประมาณยี่สิบต้นๆได้ประมาณยี่ ยี่ ยี่ ยี่สิบเอ็ด นู่น เห็นคาเฟ่ไหม แบกไปได้ไหม เด็กวิ่งนำแล้ว เด็กวิ่งแล้ว เหนื่อยยัง เหนื่อยยังครับ ยังไม่เหนื่อย เราล่ะ เดิน เดินขึ้นไม่ไหวแล้ว ยิ่งสูงยิ่งหนาว เดินลงไหม แล้วเราจะเจอน้องหมาไหมอะ น้องชื่อแม็กซ์ น้องน่ารักมาก คือน้องอะให้ถ่ายแบบ ยืนแบบนิ่งๆให้ถ่ายเลยนะ แล้วก็ต้องสั่งเขาเป็นแบบภาษาอังกฤษ
อืม
น่ารัก ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าจะมาจะเจอไหม ดีใจเจอน้อง น่ารักจังเลย คือแบบแขนใหญ่กว่าเราอีก แขนเราเล็กกว่าน้องอีก แดด เมื่อกี้เดินขึ้นมาก็คือแบบ ดีใจอ่ะ ดีใจได้เจอน้อง ไอ้ขอหน่อย
อ่าอ่าโอเคป่ะเขาอาจจะเห็นอะไรทางนู้น ฮาชิเป็นไงลูก นู่นนู่นแล้วสิงโตน้อย
มึงกระพือปีกตามเป็ดเหรอวะ
เขาให้ออกตรงไหนนะ
เนี่ยรอรอปิด
อย่าเคยอย่าเคยเป็นมากนะครับ เป็ดจิก
เด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งเอ้ยอันนั้นไก่
อืม
ใครใครจะเป็นผู้โชคดี เด็กที
เตะ
ตบเป็ดตบมึง มึงต้องการอะไรวะ ไปไป น้ำตาลล้วนอะ พี่นะครับขอ ตู้เย็นในห้างโมทำไมไม่เปิดวะ โอ้เป็นไงคุณ อืม ฉ่ำ
อะโวคาโด
ไป
อะโวคาโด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 อะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะ
จ้า
ข่าวกุ๊ก
พิซซ่ามง
พิซซ่ามีไส้อะไรบ้างอะคะ
มีงา มีนม มีน้ำอ้อย ที่จริงมีน้ำผึ้งด้วยแต่น้ำผึ้งมันหมดไปเหลือแต่น้ำอ้อย
ไม่มีซีฟู้ดเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
กวนตีนหรือกวนตีนนะเพื่อน
ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
หนาวเนอะ
วันนี้หนาวมาก
หนาวตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้า ขอบคุณค่ะ ยี่สิบบาท ขอตังค์หน่อย ไม่มีตังค์สักบาท
ขอบคุณภาษาเหนือว่างอยู่
อะโวคาโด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 
คาโดคาโดคาโดพอแล้วโอ้ ดูสองมือเลย
เออ
เหมือนเป็นคนหิวอะ
หนู
หนูหิวค่ะอะ เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยจริงแหละคือมองกันขนาดเนี้ย
หายใจไม่ออก
แต่คนน้อยมากเลยอะ เออ
เออนั่น
อุ้ยเหมือนเล่นกายกรรมอะ
ไม่เร็ว
อุ้ย อุ้ยขาไม่มีแรงแล้วเพื่อน
นี่ไม่ได้ ต้องแบกดอกไม้ เออเออเออ
เนี่ย เขาเรียกว่า ดอกไฮยีน่า What? ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะ
อ่ะ
ห้าเดือนเยอะ
ห้าเดนเยีย
ห้าเดือนเยอะ
อันนี้ได้
ไฮเดนมัน ไฮเดนเดย์ไฮเดนมัน ไฮเดนเยียนั่นแหละจบ ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนพะเนง
นภา
วอนสายลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากแดน ที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนสายลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
ไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะฝากเฮ้ย
กลับบ้าน
ฝากกดไลค์
<laughs>
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้ก็เป็นที่สุดท้ายแล้วเนาะที่เรามากันก็มาปิดเอ่อทริป
ที่สุดท้ายของของทริปนี้ อย่าบอกว่าเป็นที่เป็นที่สุดท้าย
อืม เพราะว่ายังไม่
ของที่
<laughs> ของที่นี่ใช่
มาเชียงใหม่ไงเออ
อ๋อ
โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
แก้มน้องนาง
บ๊ายบาย
ใจพี่จมเมื่อพัดสุด ดวงฤทัยได้ดวงแก้วตาดูดวงดาราดวงดาวดวงนั้นวอนให้ชายทุกคนเดิน วอนให้ใจน้องไม่มีขอบวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไป